กับสวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ก็กลับมาพบกับโควิดสก,กิดข่าวหนึ่งกันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีข่าวมาสก,กิดให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้รับจมรับฟังกันนะครับซึ่งในคลิปนี้นะฮะก็เป็นข่าวที่เกี่ยวกับาชาวเขเมรน,นะฮะที่ลักลอบเข้ามา อันยังประเทศไทยด้านจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งก็มีทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้หญิงนะครับที่ลักลอบกันเข้ามาโดยมีคนไทยนะฮะเป็นคนนำพาเข้ามานะครับก็ถูกฝ่ายความมั่นคงทหารเรือนะครับจับกลุ่มได้นะครับเดี๋ยวก่อนที่ถ้าผู้ชมจะไปรับฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กอวิกิจข่าวหนึ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กดท่านล้วก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปอาการจับกลุ่มชาวกัมพูชานะครับที่ลักลอบหนีเข้ามาอย่างประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการให้ข้าวน้ำดื่มนะฮะแล้วก็ให้ยารักษา ขั้นพื้นฐานนะครับก็เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับเจ้าหน้าที่คือผมไม่รู้ล็อกจะเข้าจะออกได้มันปิดหมดแหละนะครับเขาได้ด่านก็ปิดเพราะนั้นแล้วตรงนี้ผมยังไม่ได้อะไรทำร้ายร่างกายหรือว่ามีเรื่องอะไรตรงนี้นะครับตรงนี้อยู่ในทางรถเลยนะครับก็ต้องขยาบตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปปองร้อยแล้วก็ดําเนินการตรงให้เจ้าที่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็เป่าอย่าเพิ่งกระลงนะ เวลาไหนที่ไม่ปวดก็หยกินกินกับปวดเท่านั้นมันเป็นยาแรงนะกันกระเพาะเออเออได้ไดาด้อนะ

น,น,นั่าก็เป็นคลิปนะฮะที่เอามาให้ท่านผู้ชมและพเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับซึ่งก็เป็นชาวกัมพูชานะครับที่ลักลอบหนีเข้ามาอย่างประเทศไทยด้านจังหวัดจันทบุรีนะครับก็เป็นเรื่องที่มีชาวคขมเมตนะครับ ลักลอบเข้าเมืองไทยโดยผิดกฎหมายนะครับโดยพลเรือตีปารัะตะน์รัตนชัยพันธ์โกอสกองทัพเรือนะครับก็ได้ออกมาทแจงอาการตรวจพบและจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมบูชานะฮะที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายาเมื่อวันที่11มกราคม2569นะครับโดยกองบชาการป้องกันชายแดนจันทบ,บุรีรัตนานะครับ โดยโดยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกันทบ,บรุรีซึ่งได้บุรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มงานสืบสวนสถานีปุทรสถานีตำรวจปุทรบ้านแปลงและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองด่านตอมอโป่งน้ำร้อนนะครับสามารถจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวสัญชาติกับบูชานะครับจำนวน30คนโดยแบ่งเป็นชาย10ลราย หญิง10รลายและเด็กอีกอจำนวน10รลายนะครับพร้อมผู้นำพาจำนวนหนึ่งลายและยานพาหนะได้ในพื้นที่บ้านแหลมใหม่ตำบลเทพนิมิตอำเภอโปกน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับขณะพยายามบังรับข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยผ่านช่องทางธรรมชาติในพื้นที่ชายแดนจังหวัดจันทบุรีนะครับจากการ สอบสวนเบื้องต้นนะฮะผู้ต้องหาให้การว่าสาเหตุสำคัญก็มาจากความยากลำบากในการดำรงชีวิตและภาวะความอดอยากในฝั่งประเทศกัมพูชานะครับซึ่งเป็นปัญหาสะสมจากภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาและอัตราการว่างงานที่อยู่ในระดับสูงส่งผลให้ประชาชนบางส่วนขาดโอกาสในการประกอบอาชีพนะครับจนตัดสินใจหลบหนีความอดอยาก เข้ามาแส่งหางานทําในประเทศไทยนะครับทั้งที่ทราบถึงความเสี่ยงจากมาตรการควบคุมและป้องกันใช้ดแดนของฝ่ายความมั่นคงไทยที่มีความเข้มง,งวดอย่างต่อเน,นื่องนะครับก mm hmm. องทัพเรือนะฮะโดย,น,ยนาวินควากโยทินนะครับก็ยังคงปฏิบัติภารกิจในการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองและการการะทําความผิดตามกฎหมายข้ามชาติอย่างจริงจังและต่อเน,นื่องนะครับทั้งนี้ภายหลังการควบคุมตัว เจ้าหน้าที่ทหารไทยได้ดูแลผู้ถูกจับกลุ่มตามหลักมนุษยธรรมนะครับโดยการจัดหาอาหารน้ำดื่มและรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานอย่างเหมาะสมให้แก่ทุกคนปฏิบัติต่อบุคคลด้วยความสุภาพให้เกียรติและไม่เลือกปฏิบัติการดำเนินการในทุกขั้นตอนนะฮะก็เป็นไปตามกฎหมายของประเทศไทยและยึดหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัดนะครับโดยเฉพาะการ ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทําให้บุคคลสูญหายปศ2 5 6 5อย่างครบถ้วนนะครับตั้งแต่การควบคุมตัวาการดูแลระหว่างการควบคุมตัวไปจนถึงการส่งมอบให้พนักงานสอบสวนเพื่อดําเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปนะครับกองทัพเรือนะครับตระหนักดีว่าปัญหาลักลอบเข้าเมืองไทย โดยผิดกฎหมายเป็นปัญหาเชื่อมโยงทั้งมิติด้านมนุษยธรรมเศรษฐกิจและความมั่นคงจึงได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานด้านความมั่นคงและหน่วยงานพลเรือนที่เกี่ยวข้องนะฮะเพื่อควบคุมสถานการณ์ชายแดนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยพร้อมอป้องกันไม่ให้ประเทศไทยตกเป็นเป้าหมายของการค้ามนุษย์และการสแสวงหาผลประโยชน์จากผู้ยากไร้ นะครับกองสกองทัพเรือนะครับก็ได้ออกมายืนยันว่าจะยังคงยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งรับรอบมีมนุษยธรรมเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติความปลอดภัยของประชาชนและภาพลักษณ์ที่เหมาะสมของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศนะครับนั่นก็เป็นข่าวที่นำมาสก,กิดท่านผู้ชมและเพื่อน ได้รับชมรับฟังกันนะครับก็เป็นข่าวที่ทหารไทยนะครับได้รับได้ทําการจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาหรือเขมรนะฮะที่ลักลอบเข้ามาเพื่อนีความบดอยากนะฮะทางเทรวาไทยกัมพูชากําลังมีความขัดแย้งกันอยู่นะฮะก็ยังอุตส่าห์ลักลอบเข้ามาอีกนะครับต่อให้เข้ามาทางด้านหนนะฮะตอนนี้ทหารไทยโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงก็ยัง คงตึงพื้นที่ชายแดนอยู่ตลอดเวลานะครับต่อให้ลักลอบหนีเข้ามาก็ถูกเจ้าหน้าที่ทหารจับกลุ่มตัวอยู่ดีครับเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันนะครับว่าเขามีการแสดงความคิดเห็นอะไรกันมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่ท่านแรกเลยนะฮะท่านแรกท่านนี้ก็บอกว่าจับดำเนินคดีในจ้างนะฮะอาติคุกอย่างหนัก นะครับท่านต่อมานะครับท่านนี้ก็บอกว่าประเทศเราจิตใจสูงเกินไปนะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่าผลักดันออกไปท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่าปิดด่านเลยครับ <c oughs> ท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่าจับให้หมดอย่าให้เข้ามาท่านต่อมานะครับท่านนี้ก็บอกว่าผลักดันออกไปให้หมดดีกว่าให้เข้ามาสร้างปัญหานะครับ ท่านต่อมานะครับท่านนี้เป็นท่านสุดท้ายนะครับก็บอกว่าง่ายเกินไปนะครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับแล้วท่านผู้ชมและเพื่อนๆละครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ mm hmm. ก็ขอบคุณท่านผู้ชมและเพื่อนๆน,นะครับที่ติดตามโวิดสกิดข่าวหนึ่งนะฮะก็จบประเด็นข่าว ไปแล้วนะครับรก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมและเพื่อนๆนะครับที่รับชมรับฟังข่าวในคลิปนี้กันนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวปิปก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆโชคดีมีความสุขล้ำรวยกันทุกท่านจากกันไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคร,รับ